โอ้โห สวนมันใครนะ สวนมันโอท็อปเหรอ
ใช่
โอ้โห สวยมากเลย จากวันนั้นถึงวันนี้ โอ้โห สูงท่วมเลยต๋อม สูงมาก
พอดีดอก
ฮะ สูงมากเลย ดูสิ สวยงาม งามกว่าเพื่อน งามไม่บรรยะบรรยัง ดูสวนครูน้อยสิ โอ้ย ไม่อยากเปรียบเทียบเลย
สวนครูน้อยที่หนูอยู่
ครูน้อย สวนครูน้อย นี่ไงข้างหลัง สวนเราโคตรสวยเลย ไป ลงไปดูกันเถอะ อึ๊บ เอ้ย โอ้ เอามา มา มา พ่อจะถือ โอ้โห เออ น้ำขังมื้อนั้นเหลืองกว่านี้อีก ไอ้นั่น มันเหลืองส่ำเสื้อเธอนี่แหละดัง
เดี๋ยวหนูถือให้
โอ้ มันจะสับตีนนะลูก
มันไม่สับหรอก หนูถือได้
โอ้ เก่งจัง โอ้ มันตายแน่ บ่ตายแน่ตัวนี้ แต่ว่ามันสิเน่าบ่ มันต้องก่นหม่องช่วงหม่องน้ำท่วมเนี่ย เนี่ย คันน้ำท่วมมันสิอยากเน่า
เป่งน้ำใส่
ฮะ ไม่ ตัวเนี้ยมันต้องเป่งออกมานี่ไง ก่นออกมานี่ โอท็อป มานี่
แม่ มันไม่มียาฆ่าหญ้านะ
มีสิ เห็นไหม